เอาตรงบ้านหน้ามันแก่พอกูเลยเนี่ย
น้องบ๊อบน้องบ๊อบพี่ขอพี่ขอกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใครเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อจู้ฮะจู้จู้
สกอตตี้
จู้เหรอจู้เหรอ
ทั้งทั้งแก๊งมึงเลยนะที่ผลัก
จู้จู้เหรอจู้จู้
ข้าเหรอ
เฮ้ยมึงให้น้อยเกิน
เอ้า
เฮ้ยนี่เดี๋ยวกูกูพี่เข้ากากีนังด้วยได้ปะเนี่ย
เอ้ยพี่เข้ามายังเหรอพี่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 มีตูดแล้วเหรอทายตูดแล้วเหรอ
ตูดดีรอยเฮียอะไรออริแฟนมาแล้ว เฮ้ยอย่าหมิ่นอย่าหมินอย่าหมิ่นเฮ้ยเอาดีเข้ากากีนังด้วยคือมีอาวุธเข้ากากีนังได้ฮะ
ใช่ครับ เอ้ยจูจู้
เอ้าบ๊อบเจอเจอมึงอีกแล้ว
พี่พี่พี่ด้วงครับจูจู้พี่ชายผมโสดครับ
ขับรถปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
คันนี้จะซ่อมไหมครับ
โทรศัพท์ใช้ไม่ได้อะดิ
ซ่อมไหมครับ
อ่าผมมาแต่งรถอะครับ
อ๋อโอเคครับ
ซ่อมรถครับ
แดง แก๊งไงวะเขาเรียกเราไปคุยที่แลนด์ม่วงปะ
ดีเจ้าโอ
สวัสดีครับ
อิ๋วยังดืนเต้นเพลงอยู่เลยไอ้เชี่ย โอเค
เอ่อ
เดี๋ยวผมแดงเป็นปืนดีกว่าใช่เหรอดีกว่า
โดนได้ไหม ใช่
ว่า
โอเค
คุยไปแล้วคุยไปแล้วคุยเรื่องชุด
แล้วว่าไงเขาว่าไง
เอาเหล็กมาไหมครับ
โอเคแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เลขสี่สิบครับ
พร้อมหน่อยครับ
มีกล่องมีแก๊งไหมครับ
มีแก๊งครับไม่มีกล่อง
เดี๋ยวรับครับ
มีแก๊งไม่มีกล่องครับกระเป๋าแล้วครับ
กระเป๋าห้าเก้าครับ
เท่าไหร่ครับ
อ่าสี่ร้อยห้าสิบเออหกร้อยหกร้อยครับโทษทีครับ
ทิ้งน้องด่วนเลยเคสนอกสอบ
กูขอถ่ายรูปหน้ามึงได้ไหมว่ามึงเด็กตรงไหนเนี่ย เอาตรงบ้านหน้ามึงแก่พอกูเลยเนี่ย ไอ้ หลองเด็ก บ๊อบ
ครับลุงว่าไงครับ
เอ็งรู้จักไอ้เป็ดนี่ด้วยเหรอ
ใครอะ
ไม่รู้อ่ะมันบอกว่ามันหน้าเด็ก
ผมเคยเจอบ๊อบด้วยนะ
ชื่ออะไรครับ
แก่เหมือนกูเลยลองเด็ก
ชื่อเป็ดครับ
เป็ด
ผมไปสันมานะ
ชื่อเป็ดเหรอ
โอ้โห สันให้แก
ไม่รู้จักคนชื่อเป็ดนะครับ
ไอ้บ๊อบ
เชี่ยสันสัญญกรรมให้
ไอ้บ๊อบ
ครับพี่
แก
มึงเอาตังค์มึงเอาตังค์ให้มันบ้างดิมันไม่มีตังค์ใช้เนี่ย
น้องน้องน้อง น้องน้องบ๊อบน้องบ๊อบพี่ขอพี่ขอกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใครเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อจู้ฮะจู้จู้
สกอตตี้ทูฮอตตี้
จู้เหรอ จู้เหรอ
ครับลุง
เอาแยะมึง
ไอเป็ดนี่คือใครอ่ะ
ทั้งทั้งแก๊งมึงเลยนะที่ผลักกูแว่นหลุดเนี่ย
ใครคนไหน
เนี่ยเนี่ยเป็ดเนี่ย
<laughs>
ผมผมใช้
จูจู้เหรอจูจู้
มัน เลขหกเลขหกเลขหก เลขหกเลขหกเลขหกกระเป๋าหก
จู้จู้
มันมานะเลยวะ
เอาเอา
ได้ครับพี่ยาได้ครับ
เออมันบอกว่ามัน
กระเป๋าหกกระเป๋าหก
เบอร์อะไรมีกับมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
บอกว่ามันหน้าเด็กโอ้ยชิบหายแก่กว่ากูอีก
โทรศัพท์มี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 มึงเป็นคนแรกนะที่ขอเบอร์กูเนี่ยกู
เออแก่กว่า
อ้าว
ซึ้งใจว่ะ
ฆ่าเหรอ
เฮ้ยมึงให้น้อยเกิน
เอ้า
เฮ้ยโหแต่สกอต
มันเอาไปทำอะไรได้ร้อยเดียวอ่ะ
ฝีมือโคตรดีเลยนะ
เดี๋ยวไปเอารถก่อนแป๊บนึง
เออ
มาจู้มา จู้จู้มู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 มานี่จู้มูมู มามามากับเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์หกเบอร์หกเบอร์หก
กระเป๋าไม่เบอร์โทรศัพท์
อ๋อ แป๊บนึงนะดู ตัวเองเนี่ยยังไม่คล่องมือสี่สองห้าเจ็ดหก เฮ้ยนี่เดี๋ยวกูกูพี่เข้ากากีนังด้วยได้ไหมเนี่ย
ต้องพี่ต้องทำอาวุธก่อนอะ
ต้องต้องมีเงื่อนไข ต้องทำพูดเหรอ
ใช่แต่แต่ถ้าพี่ฟาร์มเป็นช่วยกันทำได้เจ้าฉลามทำแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวขอเวลาก่อนแล้วกัน
ได้ได้พี่ไม่รีบเราผมรับพี่เสมอ
แล้วเรา ยิ่งใหญ่แล้วมึงจะลืมพี่ไหมเนี่ย
บอกให้ตังค์ยังไอ้บ๊อบมันให้ตังค์ยัง
ให้ไปแล้วร้อยหนึ่ง
ให้มาร้อยเดียวไอ้สัตว์
เอ้า
โอ้มีเป็นสิบล้านมึงให้มาร้อยเดียว
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูให้มึงสองร้อยแล้วมึงอย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะ ไอ้เหี้ยเอามาดีๆเร็ว
อ่า
ไอ้
กระเป๋าหก
อ่า
บ๊อบมึงให้มันสักหมื่นดีมันตั้งตัวหน่อย
อ๋อให้พี่หน่อยนะน้องรักหน่อย ยิ่งใหญ่แล้วอย่าลืมนะกากีนังกากีนังบอย
กระเป๋าอะไรนะ กระเป๋าอะไร
กระเป๋าหก
เอ้ยพี่เข้าไปยังไงพี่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 มีตูดแล้วเหรอทายตูดแล้วเหรอ
หนึ่ง เออมีตู่ดีรอยเหี้ยอะไรออริแฟนไปแล้ว อุ้ยรักมารักมากเลยอ่ะหมื่นห้าเลยเหรอน้องรัก
มาเลยขึ้นรถมาเดี๋ยวพาไปหาหญิง
เฮ้ยเดี๋ยว ซ่อมรถอยู่เดี๋ยว
แต่งรถก่อนเดี๋ยวมาทำแต่งรถก่อน
อะไรคันไหนเนี่ย
ไอ เอ้ยฟูเรียฟูเรียฟูเรีย
คันเนี้ยนะ อ้าวพี่มีฟูเรียแล้วเหรอ
เอ้ยธรรมดาไอ้น้อง
เอาดีๆมีฟูเรียจริงเหรอ
เนี่ยมีอาถามถามไอ้ก๊อตดิไอ้ก๊อตกูมีฟูเรียป่ะก๊อต
พี่ก๊อต พี่จูจู้มีฟูเรียได้ไง
ต้องมันไปซื้อมาเมื่อกี้ไปกดที่ร้านมา
เออ
ใช่เหรอเท่าไหร่
เออกูคว้าแกงได้ยังคว้าแกงได้ยังเท่าไหร่วะไอ้ก๊อตบอกไปดิ
ล้านสี่ปะ
ขี้โม้ยี่หว่าไม่เชื่อหรอก
เออ เอ้าไอ้ไอ้ก๊อต
เฮ้ยยามินยามิน
ไม่ใช่ เฮ้ยยามินยามินยามินเฮ้ยเอาไอ้ดีเข้ากากีนังด้วยคือมีอาวุธเข้ากากีนังได้ฮะ
เอลมีน ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วมึงยิ่งใหญ่กว่านี้มึงจะลืมพี่ไหมเนี่ย
มีอาวุธ มีอาวุธแล้วต้องรู้จักกับสนิท
ไม่ไม่มึงอย่าพูดอย่างนั้นว่าว่ามีอาวุธแล้วเข้ากีกากินังได้เติมเติมกาชาก่อนห้าหมื่นเข้ากากินังได้เลย
ไม่ ไม่กู กูเข้าไม่ได้เหรอกูกูเป็นตัวล่อให้ไงกูไม่มีอาวุธแต่กูวิ่งล่อให้อย่างเงี้ย
เออ ไม่ผมไม่ต้องการตัวรอดตัวรอดผมมีเยอะแล้ว
เอ้ยไม่เอาตัวล่อแบบกูไม่มีนะไม่มีแบบนี้นะ ไม่มีแบบนี้นะตัวล่อเนี่ย
เออไปทำทรงผมดีๆก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ดูถูกเหรอแคลิฟอร์เนียบอยนะ นี่ผมมีสามคนแต่เขาเขาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ามาให้รู้จักตัวจี๊ดเหมือนกันสามคนนี้
ชื่ออะไร
คุณรู้จักคุณรู้จักไม่เขาเขาเขาเพิ่งเข้าเมืองมาวันนี้
มีชื่ออะไรบ้าง
มีชื่ออาอาเหยาอาเหยา
ต้องไว้แต่งรถเร็ว
ไปแต่งรถก่อนไปเดี๋ยวเจอกัน
อ่าเดี๋ยวเอ้ยมึง
เดี๋ยวไปก่อนเจอกันพี่ยอย
ทักมึงทักข้อความมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมมเบอร์ไว้โอเคโอเค
ได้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 
หกร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ช่างเขาน่าจะแต่งเสร็จแล้วครับ
สี่สองห้าเจ็ดหก
ไอ้การเปิดประตูลูกค้าหน่อย
โยมา
เออเออเออ
ว่าไงตีน้อย
มีของทำอาวุธเหลือปะ
มีเดี๋ยวเอาให้ขาดอะไร
โอเค
ขาดขาดปูนขาดเหล็กขาดไม้
ขาดเยอะจังวะเออเดี๋ยวกองให้ตอนไหนมึงอยู่ไหน
อยู่ตู้เนี่ยตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวไปหาแป๊บนึงเดี๋ยวมาทำธุระก่อนสิบนาที
โอเคโอเค
พี่จี้อยู่ไหนครับ อยู่ไหน
เออออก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 มา
มีของอะไรจะให้อ่ะ
ใครยังไม่ได้
มีของอะไรจะให้
เป็นเดินปรับ
โอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึง
ยังไม่แก่ครับ นี่ไงไอ้บ๊อบมา
ในของในของครับ
อ่ะป๊อป
ของอ่ะ
เลขอะไร
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับขอเป็นเงินสักก้อน
นี่บ๊อบบ๊อบ
ไอ้โจ๊กบ๊อบบอกวันนี้พี่ลูกแมวให้ตั้งเต็กตั้งสามจาน
บ๊อบ
ครับพี่ด้วง
แน่ใจนะว่าไม่ได้ไปบอกใครอะ
เรื่อง
เรื่องที่เขาบอกบ๊อบนะ
เรื่องไหนอะ
เรื่องตัวจีอะ
ไม่ได้บอกใครนะแต่ว่าจะบอกอยู่ถ้าเกิดพี่ทำตัวไม่ดี
เช็ค
ไอ้ด้วง
ไม่แต่ว่าบ๊อบแต่ทำไมมันแบบมีคนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านหูข้านะ
พูดว่า
มีคนพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
พูดว่าอะไร
เขามาคงเรื่องบังเอิญแหละ
ใครอะชื่ออะไรอะ
คนที่ใส่ผ้าปิดปากดูไว้อะ
ใส่ผ้าปิดปากดูไว้อ๋อพี่สก๊อตอะนะ
พี่สกอตทำไมเหรอ
ไม่รู้พี่ปากดูไว้มีมีพี่สก๊อตใส่ที่เจอตอนเนี้ย
ใช่พี่สกอตทำไมพี่ดวงป่าเขาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเหมือนแบบมีใครเอาอะไรไปแพร่งพรายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ไม่นะผมไม่ได้พูดกับใครเลยครับเรื่องนี้พูดกับพี่โจ๊กอย่างเดียว
โอเคโอเค อย่าไปบอกใครนะเข้าใจปะ
ไม่นอน
บ๊อบ
ครับพี่
ไม่บอกใครนะ
ครับไม่บอกครับค่าปิดปากหนึ่งแสนบาท
ไม่มีหมื่นหนึ่งครับ
ถ้ามีข่าวจะบอก
นั่นก็คือ
ไอพี่ชายกับชาติของเองนะมันจะกลับมา
ต่อยกันอีกแล้วอ่ะ
ว้าวกับชาติเหรองั้นก็ต้องระลึกชาติก่อนนะเพราะตอนเนี้ยงงไปหมดเลยนะ
เฮ้ยเขาต่อยกันตายเลยเหรอ
ตำรวจเขาไม่จับหรอทะเลาะวิวาทอ่ะหรือว่าเล่นกัน
ไอ้ใครเครียดไป
ไปไหนกันเนี่ย
ป๊อปไปใครเครียด
ขอบคุณครับพี่จีใครเครียดที่ไหน
ผับสิจะไปไหนอ่ะ
พี่จี้ไม่ไปเหรอ
พี่ไหมเออนะพี่
รีบลืมไปขาย
อะไรนะไอ้ลูก ไปดิไปดิไปด้วย
ทำไมรถพี่น่ารักจังวะ
ไอ้บ๊อบไปพายเครียดไปพายเครียด
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
แล้วหนูน่ารักเปล่าไม่มีตังค์
เอ้ยจูจู
เอ้าบ๊อบเจอเจอมึงอีกแล้ว
พี่พี่พี่ดวงครับจูจูพี่ชายผมโสดครับ
จูจูคือใคร
เนี่ยที่นั่งอยู่บนรถเนี่ยที่ที่หัวเนี่ยดูหัวดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อดำก็ได้ทำไมต้องดูหัวเป็นสไตล์
พี่พี่ทำตรง
น่ารักจังเลย
พี่ทำตรงผมผิดเปล่าพี่ชาย
ไม่เอาตรงไหนเอาตรงไหน
พี่ทำตรงผมผิดเปล่าครับ
หนูเบียดพี่ไม่ได้
พี่ทำตรงผมผิดเปล่าครับพี่ชาย
อุ้ยไอซีไอซี
ว้าวเว้ยเรามันกระโหลกว่ะโคตรอ่อนเลย
รถเรื่องของเขาน่ะแล้วพี่จีจี้ล่ะแข่งไหมถ้าเกิดใครชนะหนึ่งหมื่น
มาดิเอ้ยไม่เอา
หายแล้ว
ว่าดีหนึ่งหมื่นเอามาหมื่นนึง
หนึ่งหมื่น
นางบ๊อบ
เลขกระเป๋าสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เปล่าอะไรนะ
สิบเอ็ด
ให้พี่ดวงเลยคนละห้าพันโอ้บ๊อบแพ้ได้ไงเนี่ย
ว้าวโอเคได้สิบเอ็ดครับขอบคุณครับว้าวพี่ดวง
ชิบหายเอ้ยรถก็แรงกว่าเขากูแพ้ได้ไงวะ
แล้วอ่ะ
อะไรวะ
พี่ว่างได้กระเป๋าอะไรได้มาห้าพัน
ยาฮูเอาไปเลย
ไม่เอาใช้ด้วยกัน เรียกอะไร
สงสารน้องจังแปดสี่
แปดสี่
โถเอ้ย
สงสารบอกเลยกระเป๋ายังไว
เราต้องเอารถไปแต่งหน่อยนะบ๊อบ
ผมขับไม่ดีเองแล้วรถมันดีแล้วพี่โจ๊กจูนให้
เมื่อกี้มันเป็นอะไร
เมื่อกี้มันไปชนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย I'm
I'm I N O
time.